สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเนทมี Ford Ranger รุ่น Wildtrak ค่ะ คันนี้นะคะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ และก็ยังมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบ สิบ สปีดด้วยนะ คันนี้บอกได้เลยว่าแต่งแบบหล่อๆ แบบเรียบหรูแบบดูดีไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะ วันนี้ค่ะ ใส่ครอบไฟหน้าค่ะ เป็นครอบไฟหน้าสีดำพร้อมกับโลโก้ Ranger สีแดงนะใส่กระจังหน้า F O R D ตัวหนังสือสีดำ พร้อมกับไฟเป็นไฟ แอล อี ดี สามดวงสีส้ม สวยงามแบบนี้เลย กันชนหน้าจะเป็นกันชนหน้าเดิมนะคะ ของรุ่น Wildtrak เขาจะเป็นสีกาไฟมาให้จากโรงงานนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีออกโครเมียมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมล้อแม็กทางฝั่งนี้กันดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ ด้านข้างของเขาก็ใส่เป็นคิ้วล้อค่ะ เป็นคิ้วล้อแบบเรียบค่ะแบบนี้นะคะ สีดำด้านเนาะ แล้วก็ใส่ยางนะคะ เป็นยางเลนโซ่นะคะ พร้อมล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วแวมไพร์นะ นี่ค่ะ คันนี้จัดทรงหล่อๆแบบนี้เลย อ่า ยางเขาล้อจะเป็นล้อแบบออฟลบ ยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็เรามีให้เลือกหลายแบบหลายลายเลยทีเดียวค่ะ ให้ลูกค้าได้เลือกได้ รับชมกันนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้เลยว่าชอบแบบไหนนะคะ ได้มีลายให้เลือกนะคะสำหรับคันนี้เขามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะคะ ที่กระจกเขาก็จะมีตัวไฟเตือนมุมอับสายตานะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนโดยไม่ได้เปิด <laughs> มั่วไปหมดแล้วที่เวลาที่เราเปลี่ยนเลนมีรถอยู่ด้านหลังเขาก็จะมีไฟสีส้มเปิดให้มั่วมั่ว ตลอด แล้วก็อันนี้นะคะคิ้วคิ้วกันศาสตร์ใส่ใส่เพิ่ม คิ้วกันศาสตร์นะคะ ใส่เพิ่ม แล้วก็ราวหลังคามีมาให้จากโรงงาน ใส่เบ้ากันรอยให้นะคะ บันไดข้างเขามีมาให้แบบนี้เลย แล้วก็อันนี้ตัวสติกเกอร์เนี่ยเขาจะติดสติกเกอร์สีดำนะคะ เลือกได้มีหลายลาย โอ้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวเราจะล้างเก็บงานแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าก่อนนะเบาะไฟฟ้านะ ในรุ่น Wildtrak เขาจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับหกทิศทาง มีระบบดันหลังด้วย แล้วก็พร้อมกับไอ้ขอบขอบเดินได้สีส้มในรุ่น Wildtrak นะพวงมาลัยพวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ พร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัย มี Adaptive Cruise Control นะในรุ่นนี้ แล้วก็หน้าจอค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอดิจิตอลหน้าจอเรือนไมล์นะคะ สามารถดูข้อมูลต่างๆ ในขณะขับขี่ได้ แล้วก็หน้าจอ Sync โฟร์ เอ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ รุ่นนี้มี เบรกมือไฟฟ้านะ แล้วก็มีระบบ โหมดในการขับขี่ให้นะคะ ตั้ง สี่ โหมดด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมระบบช่วยเบรกขณะถอยหลัง เวลามีรถมาด้านหลังนะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ย เขาก็จะเบรกให้นะคะ อัตโนมัติด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้รีวิวประมาณ ห้าหก คลิปนะ คันนี้เขามาคันท้ายๆก็จะแบบรวนๆหน่อยนะ แล้วก็จะแบบร้อนมากเลยนะคะ แล้วก็แต่อยากเอามาให้ลูกค้านะคะ ใน ในใน TikTok ใน YouTube ของเนได้ชมกันทุกๆคลิปนะคะ ตอนนี้เราเร่งแต่งรถกันในช่วงสิ้นเดือนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้มีเวลาเอามาให้ลูกค้าได้ชมเท่าไหร่นะคะ บางคันก็ต้องรีบเนาะอาจจะยังไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่าถ้าล้างปุ๊บก็จะส่งรถเลยนะ ก็จะมาแบบรีบๆนิดนึงนะคะ ในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเราจะมีรถเยอะนะคะ ที่แต่งให้ลูกค้าได้ชมเนี่ย เวลาลูกค้ามาชมรถที่โชว์รูมอาจจะไม่ได้เจอรถที่แบบแต่งแล้วนะคะ เพราะว่าแต่งเสร็จปุ๊บเราก็รีบส่งมอบเนาะต้องเข้าใจนะคะ ลูกค้าที่เขาสั่งรถไว้จองรถเนี่ยบางทีแบบรีบแต่งแล้วก็รีบอยากขับแล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบส่งรถให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีช่องทางในการรับรถเนี่ยก็จะมีแบบบริการส่งให้ถึงที่นะ แล้วก็มีมารับรถที่โชว์รูมได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีจองออนไลน์ มีจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ มีบริการส่งรถถึงที่สำหรับค่าใช้จ่ายในการส่งรถก็สอบถามได้นะคะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็ส่งให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดก็ส่งให้เนาะในรุ่นนี้เนี่ยราคาของเขาเนี่ยคันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ยังไม่รวมสีเนาะถ้าเป็นสีส้มกับสีเหลือง สีขาวมุกเราจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในรุ่น Ranger เนาะสำหรับคันนี้สำหรับโปรโมชั่นเนี่ยในรุ่น Wildtrak เรามีดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยต่ำให้ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำดาวต่ำนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกแบบไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเนะได้ จากทางหน้าโปรไฟล์นะคะ ถ้าเป็น TikTok หน้าโปรไฟล์เนะกดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะคะ จะมีลิงก์ไลน์อยู่ ลูกค้ากดเข้ามาปุ๊บ ก็จะสามารถสอบถามแคมเปญจากเนะได้เลยนะคะ และในส่วนของลูกค้าที่เป็นลูกค้า YouTube นะคะ ลูกค้าก็กดจากด้านล่างนะคะ ในรายละเอียดนะคะ อธิบายก็จะมีลิงก์ไลน์ของเนะแนบอยู่กดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ไลน์นะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ